แล้ว
เริ่มเริ่มไตแล้วนี่ไตแล้วนี่
บ่บ่ไหวก็พอจอดนอนอยู่เนาะบุญเนาะ
นี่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 
นะ หรือว่าเมียโทรตามบ่เอาบานนี่มาแล้วได้บานนี่
เอ็ดสิบล้อเฮ้ย เอาเอาบัดนี้สิบล้อพี่น้องเอ้ยเอ็ด
โอ้ทางนั้นก็ชวนมาเลยเอา
เอ็ด
เอา
เอาเอาเอาผู้หญิงบ่คือผู้ชายเนาะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยจังว่า
มึงป้ายดู
สิบล้อจนจอดให้บ่มึงนี่
อ๋อโตพี่น้องเอ้ยโอ้
สี่หนึ่งสี่แปด
อืม
โอ้โห
คักอีหลีเลย
ยังอันนี่ ไปแล้วผู้
เนาะ
ไปเลย
ไปอาลาดบ่
ไปอาลาดโอ้ยเนาะอย่าเป็นอย่างเด้อไปคอยไปคอยมาปลอดภัยเด้อพ่อผู้ใหญ่ยังได้บาทนี่อืมบ่บุญตายรถเจ้าบาทนี่ยังเบิ่งกะคักเนาะฮะ
หึเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เออคือเจิดจ้าเจิดกลัวแท้นะอืมจังไดเด้บาทนี่ถนนเล่นช่องพังนี่เพิ่นเมาเลยเนาะอ้าวหูยมึงนี่สิข้ามไปพังนั่นเลยนะ
อื้ออื้อ
เอา เออ
จัดเด็ดได้จัดเด็ดได้
เอา ไปยังอันนั้น
จัดเด็ดได้
เอาพ่อผู้ใหญ่
อืม
ไปสิเด้บาทนี่เอาเพียงมาพี่เดียว
อืม อืม
อ้าวตู้แต่ว่ามีรถชวนมานี่เรียบร้อยนี่ไปลงคลองอยู่เสียดีเอ้ยพี่น้องเอ้ยบัดนี้ผู้ไปพุ่นแล้วพุ่นเสยเงงเงงลงคลองแล้วเอาเอา
บ่แซงบ่แซง
เบิ่งได้บ่บุญได้อย่าไปแซงเด้
บ่ บ่บ่แซงข่อยสิท่าเอาช็อตเด็ด
อืม เออโอ้ยเจ้าก็เนาะ
เออ
ไปเอาพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
จักเมามาแต่ไสบาดนี่ผู้
หืมหืม
มาเมื่อกี้ไล่ก้นกันมาโลด
หืม
ว่าสิแซงก็บ่กล้าแซงเจิดจ้าเจิดครัวเอาควายแท้บัดนี่
หืม
เออโอ้
เอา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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข่อยสิไปเอาช็อตนี่บ่ทันแล้วนี่
โอ้ เอาเอา
เอ้ย
สั่งเป็นได้บ่บุญ
เออข่อยสิมาเอาช็อตนี่นี่นี่ใกล้แล้วแล้วแล้ว
เอาเอาเข้าไปเอาเข้าไปเข้าไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยยังน้อยเดียวนึงน่ะบ่ต่ำนี่ปาดโตไปเมามาเสียได้บาทนี่เฮ็ด
เฮ้ย เฮ้ย เอ็ดเอ็ด
ตายพี่น้องเอ้ย
เอ็ดเอ๊บ
เอา
เฮ้ย
เอา
ฮู้มาเอ๊บเอ๊บ
เอาเอาตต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 ตโอ้
เอ๊บ เอ๊บ โอ้
ไปดิ
โหหลังจากที่มา
โอ้ย
แต่กินข้าวพี่น้องเอ้ย
โดย
เออ
ตายแต่ย่านแท้บ่บุญ
เอานี่นะข่อยเอาช็อตให้เจ้านี่เอาเอา
โอ้ โอ้ยังนั่นเข้าเฮือนกันเลยเอาเข้าเฮือนกันเลยนั่น
เอาเอา
เอาเอา
เอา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 
เอาจังได๋อันนี้
เออ
เนาะพี่น้องไปเมาไม่เสียเด้นี่เนาะ
เอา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 
ตายพี่น้องเอ้ย
เอา
มาแต่กินข้าวพี่น้องเอ้ยทั้งทีมงานทำมากินข้าวพอดีมารถ
เอ็ด เอ็ดมาแถวนี้ตายกันเชิงแถวนี้เอ็ด
เอ่อพ่อเพิ่นรถเออรถจักรรถจักรรถจักร
เอ๊บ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 
เอามอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์เอาไปแล้วไปแล้วพี่น้องเอ้ยไปแล้วเอาเอาเอา
เอ๊บ เอ๊บ ไป เฮ้ย
ห้านค้าไปเด้เนาะบาทนี้
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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 
เอา โอ้ยช่างเป็นแท้นี่
โอ้ โอ้โอ้
เอามาฟังนี่เลยมาโอ้
เอ๊บ
โต ยังบาทนี่
นี่เฮา
ตายบาทนี่
บ่ทันจำเฮา
เอา
ฮึบเข้าเอ็ดเอ็ดสิบล้อเฮ้ย
เอา เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเอาหยุดหยุดบ่บุญหยุดเบิ่งก่อนเฮ็ด
เฮ้ย เอ็ด เบิ่งก่อนเบิ่งก่อน
ไปแล้วไปแล้วโอ้
ไปแล้วโอ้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 
โอ้
โอ้ย
โอ้ย เกือบ
เอ็ดลงทางนี้
พี่น้องไปแล้วเอาเขาหันกะเขาหันกะ
โอ้ยเนาะ
เอาช่างเป็นแท้นี่พี่น้องเอ้ย
เคยเบิ่งแล้วบ่รอด
บ่รอดหรอกไปเบิ่งคักแล้วคำเป็นนั่นนี่
บ่รอด
ตา
ถ้าว่าถ้าว่าเดินทางไกลนะ
ช่างเป็นแท้บ่บุญ
เนาะ
บ่ได้ก็มันไปซื้อยาสีฟันในคนหนึ่งกว่าไป
ไปนี่มาก่อนบ่
ไปปริมาณก่อนไป
ไปไปสักพี่น้องเลย
ไปพี่น้องเอ้ย โอ้ยยังบ่รอดหรอกไปเบิ่งคักแล้ว
ตามไปเอาช็อตบ่
ตามบ่บ่เฮาไปซื้อเครื่องเฮานี่แหละบ่บุญนี่ <laughs> ตายเนาะช่างเป็นแท้นี่พี่น้องเอ้ย
ตามไปเอาช็อตบ่
บ่ทันดอก
นี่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 นะ
จอดแล้วบ่
นี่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 เอาไปเอาช็อตนี่
นี่บ่ เอ
เอา
อนี่พี่น้องเอ้ยเอาเจ้าจะแซงแล้วเด้
เอิด โอ้ข่อยก็จะเอาให้ช็อตให้เจ้านี่
โดย
เราบ่ไหวแล้วนี่เราเริ่มเริ่มเริ่มไตแล้วนี่ไตแล้วนี่
บ่ไหวแล้ว บ่บ่ไหวก็พอจอดนอนอยู่เนาะบุญเนาะ
นี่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 
น่ะ หรือว่าเมียโทรตามบ่เอาบานนี่มาได้ได้บานนี่
เอ็ดสิบล้อเฮ้ย เอาเอามาในสิบล้อพี่น้องเอ้ยเอ็ด
โอ้ทางนั้นก็ชวนมาเลย เอา
เอ็ด
เอา
เอาเอาเอา ผู้หญิงบ่ผู้ชายเนาะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยจังว่า
มึงป้ายดู
สิบล้อจนจอดให้บ่มึงนี่
อ๋อโตพี่น้องเอ้ยโอ้
สี่หนึ่งสี่แปด
อืม
โอ้โห
พักนี้เลย
ยังอันนี้ ไปแล้วผู้
เนาะ
ไปเลย
ไปอาลาดบ่
ไปอาลาด โอ้ยเนาะอย่าเป็นอย่างเด้อไปคอยไปคอยมาปลอดภัยเด้อพ่อผู้ใหญ่ <laughs> แต่ย่านพี่น้องเอ้ย
คน คนเบียดคอยเบิ่ง
คนเวียดบ่
เบียด
อืมพี่น้องเอ้ยเนาะ
ครับ
เอามาซื้อเครื่องซื้อของก่อนพี่น้องเอ้ย สบู่ ยาสีฟันเครื่องใช้ก่อนเนาะบ่บุญเนาะ
โดยไปพี่จอด
โดยพี่น้องเอ้ย
พี่จอดแบบนี้เลยบ่
เอาไปซื้อด้วยแหล้วเพิ่นจอดนั่นนั่น เนาะ
เพิ่นพาจอดเนาะเอาสบายดีพี่น้องเอ้ย
เอาสบายดีพี่น้องเนี่ย โดยพี่น้องเอ้ย
ไป ซื้อสบู่แชงพันกัน
โดยไปพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวหาเลาะเบิ่งก่อน ไปพี่น้องเอ้ย หลังจากกินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็ พ่อทางรถอ้ายเพิ่นเนาะบ่ฮู้ว่า อ่าเป็นจังใดเราก็ได้
เนาะ
ขับรถเซซ้ายเซขวาอยู่ว่าบุญนี่
สบายดีพี่น้องเอ้ย
โด
บ่ไหวแล้วครับ
ยมาหาอ่าซื้อ
ต้องไป ไปมองอันนั้นก่อนเด้อ
แนวอยากแนวกินอีก้อนข้าวต้มขนมเนาะ
หมกหมก บ่ไปไปหมกปลดทุกข์ก่อน
ป่องบดทุกบดทุกอีกแล้ว
ปลดทุกข์ บ่ไหวดิ
ไปฉันบัดนี้ <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยอ่าแวะออกมาแต่กินข้าวกินน้ำเมื่อกี้นี่ดอกผู้ดีว่า อ่าขี่มาดีๆนะพี่น้องเนาะขี่มาดีๆรถอ่าเพิ่นแซงเข้าไปปุ๊บหน่อยนึง ก็นึกว่าแบบอ่าธรรมดานะนะพี่น้องก็นึกว่าเพิ่นบ่ได้เมาสิดอก พอสักพักหนึ่งขี่ตามก้นไปตามตูดเพิ่นไปพี่น้องเอ้ย เจิดจ้ายเจิดครัวเจิดจ้ายเจิดครัวบัดที่นี่โอ้ยเบิ่งกะคักแม่นเมาพี่น้องเอ้ย ไปแล้วเมื่อกี้นี่พู พูดละไปพูดละพี่น้องเอ้ย สัตว์ทรีทรีไปแล้วก็ได้ ก็ยังว่ารุ่นบาดโตบาค่ะ หัก ทั้งประตูนว่าคงสิบ่รอดเนาะพี่น้องเนาะ อ่าถ้าเกิดว่าเพิ่นบ่พักนี่คงสิบ่รอดหรอก เพราะว่า คงสิเมานักอยู่ ขี่ผ่านไปเมื่อกี้นี่พี่น้องเอ้ย เกิดเข้าเกือบเข้าห้านค้าเนาะพี่น้องเนาะ เกือบเข้าห้านค้า แล้วเกือบตำรถสิบล้อ ยังอีกน้อยหนึงตอนผ่านมานะพี่น้องเอ้ยยังเดือน้อยหนึงอ่าเพิ่นสิตำอ่าตรงตรงตรงสะพานเนาะพี่น้องเอ้ยตรงขัวขวมมันแหละ อ่าหักออกน้อยหนึงเราก็ได้ป้าเสียวแทนเราพี่น้องเอ้ยไปแล้วผู้บ่ฮู้ว่าสิเป็นจังใดเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย เมาคักก็เป็นหยังบ่รับบ่นอนเนาะพี่น้องเนาะ ไปตาดูตนเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยเกิดอุบัติเหตุมานี่ป้าจักสิว่าจังใด ลูกเมียเนาะจักสิอยู่แบบใดพี่น้องเอ้ย
โอ้รถไหล
เอาเอามายังนี่ รถไหล
อ่า
เอา ยุ่ยยุ่ยลงบ่
อ่า
บ่ล็อกเบรกมือบ่
จังหวะ
เจ้าอย่าไปใกล้เพิ่นเด้ อ่าไปบ่บุญหาชื่อแนว อยากแนวกินแนวไหลดีได้บ่บุญได้ไปแล้วพวก ใช่เจ้าของเพิ่นน่ะ เบิ่ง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 เขามาบอกเจ้าของก่อนพี่น้องเลย รถไหลตูดตูดอยู่ อ่าตัว ฮะพี่น้องเลยหาซื้อแนวกินก่อน อืม รถเอื้อยพ่อน่ะอันอ่าดีโวคันน่ะ ไหลยุ่ยยุ่ยด้วย แม่นบ่ได้ <laughs> สงสัยลืมดึงเบรกมือขึ้นพี่น้องเลยเนาะจอดธรรมดานี่ก็ อ่า บ่อยู่เนาะพี่น้องเนาะมันก็ยุบยุบลงไปเพราะว่ามันอยู่ช่วงระหว่าง
เฮ้ย ซื้อกินเฮา
อ่าเนินหาแนวกินแนวยากนี่แหละไปกินยามเล็กๆบ่บุญเลย เฮ็ดได้เสียเพื่อเลิกมาผัดหิวอีกนะพี่น้องเอ้ย เนาะ เอาพี่น้องเอ้ยรุ่นเบิ่งว่าอื่นทั้งเฮาว่าสิไปทางใดหมู่บ้านใดแน่เนาะพี่น้องเนาะ อ่าฝากพี่ฝากน้องเป็นกำลังใจให้ทีมงานเฮานี่เด้อเนาะพี่น้องเนาะขึ้นมารอบนี้ก็ อ่ามาพร้อมอ่าฝนพี่น้องเอ้ยครึมๆตกกว่าฉันไปโปรยลงมานะพี่น้องเนาะ เป็นบางช่วงบางตอนบางหม่องบางบ่อนพี่น้องเอ้ยระหว่างการ อ่ามาเดินทางมาพี่น้องเอ้ย
ไอ้ชื่อ
เอาหาเบิ่งเจ้าเลาะวนหลายรอบไปเลยนี่
ชื่อหยังก่อน
เบิ่งข่อยสิหาเอานุ่มก่อนนะ
นมบ่
หาเอานุ่ม หาเลาะเอานุ่มก่อนว่าบุญเลย
ว่าจะเจียวเคยแก้นะ
นะ
เคยแก้ได้เคย
อย่าแก้ มีหยังจังไว้เมื่อยบ่หรือจังได เจ้าบ่เห็นบ่รถเราขี่ผ่านไปเมื่อกี้นี่
นี่เด้นี่
อ๋อแก้ตัวนั้นบ่
เดลี่วูด
เฮลิวูด มันเป็นอะไรเอาถามเบิ่งเอาเอาจับเจือ
ตั้งแล้วเครื่องดื่ม อ่า
เมาบ่มีแอลกอฮอล์บ่
บ่มีแล้ว
บ่มีบ่
อืมกินแล้วกินแล้วอารมณ์ดี
คำ กินแล้วอารมณ์ดี บ่ย่านไผบ่
ไม่ยันเลย
<laughs> <laughs> เฮาบ่ได้เฮ็ดกับไผเนาะก็บ่ย้านไผแต่เฮาบ่ได้มีเรื่องมีราวพี่น้องเอ้ย
แต่ว่าพวกนี้มันกินแบบว่าบ่ให้ง่วงนอนนั่นแหละ
อ๋อโดย
เนาะ อ่าว่าง่ายมันก็มีส่วนตัวนั้นอยู่แต่ว่าก็บ่บ่แฮงปานนะ
อื ม เจ้า
กินได้ข้อยนะ
เอาเอาเอาเบิ่งก่อนก็สิหาเอา นี่แหละดีไรเพิ่นนี่แหละหรือว่า อ่ายาคูบ่มีบ่เนาะบ่บุญเนาะ ยาคู แบบระบายนะพี่น้องเอ้ย
น้ำลิ้นจี่อีกได้ป่ะนะ
ฮะ
น้ำลิ้นจี่อีกนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหาเบิ่งก่อนจ้าหรือว่าเอานี่บ่ข้าวโพดบ่มักสลีนี่บ่ มันคือหยังอันนี้ นะบ่บุญ
เฮ้ย
ธัญญาอาหารบ่มันยังอ่านว่าหยังอันนี้อ่านบ่เป็นเด้ อ่านบ่รู้แท้เก่งนะ
อืมธัญญาบ่
ธัญญา
แม่นบ่
จักแหละข่อยบ่จักคือกัน
ธัญญาหารทั่ว
<laughs> ธัญญาตัว เอาลองใช้เบิ่งหาข่อยบ่เอาหรอกตัวนี้ไว้ข่อยเอา
ลองเบิ่งเจ้า บ่ค่อยมัก
โดยเพิ่นบ่แบ่งข่อยๆบ่จะกวดนี่
แล้วเจ้าก็เบิดแล้ว
ฮะ
เบิดแล้ว
ว่าเด้อแบ่งให้แน่บ่ได้บ่
แบ่งให้แกะ
แค่ให้ข่อยหนึ่งกว่า มือไทบ้างนะ
อันนี้เพิ่นเอิ้นหยังนี่
จัก ดีไรบ่
ดีไรบ่
ยาคูบ่มี
มีบ้านใช่บ้านบอกอาจจะเป็น หักไหน
เอาจังอัน
เอาช่องงั้น เจ้าบ่เอาบ่
ไม่เจ้าซื้อให้กินก็เอา
เอาก็เอาเลย เออ
<laughs>
เออเอาดูแลเจ้าสิเอาจังงั้นจ้ะ
บ่เอา
อืม
เอาบ่หลอด
หลอดบ่ข่อยบ่มักปานใดดอกบ่บุญเลยโดย เบิ่งได้แล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ย
เรียบร้อยแล้วนะ
โดย
มากได้แบบนี้ฮะ
เอาเลาะมันก่อนเด้ออ่ามาเบิ่งหม่องนี้ก่อนว่ามีหยังแน่ น้องเอ้ย โอ้ นี่เด้บาดนี้เนาะพี่น้องเอ้ย โอ้ย รู้ว่าแล้วก็ลืมนุ่มพี่น้องเอ้ยเอานุ่มก่อน ว่าคือนี่ว่าสิเอานุ่มโดดยังบ่ได้เอาอยู่ อึ๊บ เอานมเปรี้ยวนี่บ่ พี่น้องเนาะ แป๊บหนึงเด้อพี่น้องเด้อ เอาชื่อก็บ่ได้หรอกพี่น้องเอ้ย เนาะพอได้กินยามลึกๆเพื่อตื้อเพื่อว่าท้องมันยุบเนาะบ่บุญเนาะ
เหลือสิบพัน
เอาบ่ขนมนี่นะ บ่
สองกล่องนะ
ข่อยว่าสิเอาอยู่สักก้อนนี่น่ะพี่น้องเอ้ย แต่ว่า เทียบอยู่ประจักษ์นะ
ปีใหม่ยังไม่ได้มาอยู่
เนาะ เฮ้เจ้าพี่น้องเอ้ย พูดละของมักข่อยบ่บุญเด้อ จักสิเป็นจังไดเนาะบ่แล้วก็เว้าอีกก่อนพี่น้องเอ้ยอันอ่าผู้เพิ่นขับรถไปก็นี่เนาะบ่บุญเนาะ
เปนะ
เปเด้อเอ้ยว่ะ วิ่งได้ข่อยเว้าอยู่
สิเป็นไงนะ
เราบ่จอดเนาะ เราบ่จอดพักนอนได้เมื่อกี้นี่ จ้าพี่น้องเอ้ยจักสิเป็นจังไดแน่
ได้ใช่ไหม
สองงานนี้บ่จันน่ะ
เอางาน
อืม กินข้าวอิ่มเลยติ
เท่าไหร่
สองห้าพันกีบ
ห้าพันกี่ โอ้จนเหี่ยวเงินกะ
อืม <laughs> ข้างในดีนี่
ข้อขอนใช่เนี่ย
<laughs> เลย เอาฉันค่อยก็ได้
ดี พออยู่ เออ
อืมพออยู่บ่
เออพออยู่พออยู่
ยังลงเดืออยู่เจ้ากันเนาะเอาเอาขนมนี่ก่อนค่อย
อีกหลายฮะตัวน้อยเองนะ
โย อ้าวบ่ได้อยู่จักดีเด้บ่บุญเด้ อ่า
หานอกเด้อ
โดย ผู้เดียวบ่มื้อนี้
แม่
อืม
มาแล้วบ่เออ
อืม สี่สิบสองพันขออนุญาตแป๊บนึงพี่น้องเอ้ย เอาจ่ายเงินเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยสี่สิบสองพันกีบ เนาะ ไปบ่บุญออกถ่ายอยู่นอกกูพี่น้องเอ้ย ฮึบอืม บรรยากาศพี่น้องเอ้ย ปล่อยคำ ยามแรงเนาะพี่น้องเนาะ เจ้าหมอว่าบุญขนมข่อยนี่
บ่นะ
ฮะเอาน้ำเจ้าหมอบ่นี่
อ๋อนี่
เอาไหม ยันว่าเจ้าอยากได้
กินได้น้ำงั้น
บ่ โอ้ยเนาะ เป็นยังไงความรู้สึกเจ้าเห็นจังจ้ะเป็นตาตกใจบ่
ฮะ ก็ตกใจอยู่
ยังเดือนน้อยเดียวเนาะ เกือบตำไม่ ขอบมันนั่นนะ หักไปน้อยเดียวนึงพี่น้องไง มันเป็นยังไงรสชาติมันน่ะบ่
ชิมบ่
มันบ่มีแอลกอฮอล์บ่
บ่มี
บ่ค่อยอ่าบ่ได้กินรสได้เรื่องประเภทแอลกอฮอล์นี่
อืม กินบ่ชิมบ่
เบิ่งหาลองมึงดูซะ
มีแฮงนะ
มีแห้งบ่
อืมมันหอม อันนี้ จ่ายเข้ามา <laughs>
เออว่ะเนาะ หอมๆมันหวาน
แพงนี่
กวดเท่าไรน่ะ จักพันก็
บ่ได้เบิ่งบิลย้ำลืม
เอ้า ข่อยก็ได้ชื่อทึกฉันบัดน่ะ
เนาะ เพราะว่าสองอันนี้มันยี่สิบห้าพัน สิบห้าพัน
โดย สองอัน
อันนี้นะอันนี้ยันสิบห้า
โดย
ตอนนี้ยันสิบเนาะ
<laughs>
แม่นน่ะ
ตั้งเบิดเช้าหาบ่
ทั้งเบิดยี่สิบห้า
ประมาณนั้นเนาะ เอาที่กินฉันที่กินที่เมื่อนอน
หึ
ดึกเลย
คือมัน
น้ำยังอ่ะนะ
น้ำอุ่น
มันเป็นวุ้น
เอ้อมันบ่ลง
เอา กินเป็นแต่ลำบากแต่
มันหนาวจังเนาะ
หน่อย แยกย้ายกันพี่น้องไอ้กินข้าวกินน้ำอิ่มเมื่อกี้นี่เนาะก็ได้อ่าพากันออกมามาไอ้มานิมาดเนาะ มินิมาดบ่พี่น้องไอ้
อืม
อ่าพอดีว่า ทางมาโจรมากับบ่บุญออกมาก่อนพี่น้องไอ้พุ่นละเดี๋ยว
อืม
ทีมงานก็ออกมาน้ำลังเนาะพี่น้องเนาะ
คือเป็นอันนี้เว้ย
ฮะ เอาเจ้าก็เอาเมื่อไว้ก่อน เมื่อป้าไว้อยู่ห้องนะ เมื่อป้าไว้อยู่ห้องนะ
บ่ตั้งหีหอมแนวนี้
ให้ บ่
อ่ะ
กินไปแต่ลำบากใช่สะ พวกล็อกอันนี้
อืม แป้ง
โดย แพงโอ้ย
<laughs> โมเมน
เนย
โมเมนอันน่ะบุญดินจีจากนี้
เมื่อยเลย บ่ โอ้ยเนาะ
แป้ง
ไปฉันบ่บุญกลับห้องเฮาบัดนี้
เอ้ย อ่ะ
เนาะไปพี่น้องเอ้ยขอตัวกลับห้องก่อนบัดนี้เนาะ ขึ้นรถขึ้นล่างก่อน ดึกแล้วหาหม่องพักหม่องเช้านอนกะคักจักบาทบืนลุยงานต่อพี่น้องเอ้ย
หน่อย
ไปพี่น้องเอ้ยขึ้นรถขึ้นล่างก่อนบัดนี้เนาะ ไปพี่น้องเอ้ยกลับห้องกลับเฮหา รับหานอนบัดนี้บืนลุยงานต่อ เนาะพี่น้องเนาะ ฮ่าเจ้าเอาได้บ่บุญได้เจ้าสิเซคือเพิ่นได้
อืม
เจ้าอย่าไปเซคือเพิ่นได้ว่ะ
เป๋บ่
ไปบ่ได้เด้
เป๋
ไปพี่น้องเอ้ยผมมืดเจ้าเสตารถเจ้าก็บ่มีบ่
มันเปิด
โอ้ย เนาะอันนี้แล้วมันสิเปเข้าทางเข้าห้านค้าเพิ่นอันนี้ก็ได้ เฮ็ดแนวบ่เฮ็ดเจ้าก็ได้ โอ้เบิ่งดีกว่ามีแต่รถพ่วง
เบียดรถจีนเนาะ
เลย ฮ่าโตพี่น้องเอ้ย อ่าพี่น้องเอ้ยก็บ่ได้ไกลไปไหนดอกเนาะพี่น้องเนาะห้องพักห้องเช่า กับบ่อนเก่าบ่อนเดิมพี่น้องเอ้ย อ่าจองไว้เป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ ไปสั่นพี่น้องเนาะขอตัวหาอาบน้ำอาบในนอนก่อนพี่น้องเอ้ย อ่าบืนลุยงานต่อเนาะพี่น้องเนาะ ต้อง กราบขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดจุขู่จุคนเด้อที่เข้ามาติดตาม และรับชมคลิปของต้นจนจบระบบขามโฆษณาเนาะ อ่าบ่ต้นขอบบุญขอบคุณได้ๆแล้วก็ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดจุขู่จุคนเข้ามาให้กำลังใจทีมงาน อ่าเฮาโดยตลอดมาเนาะพี่น้องเนาะไปสบายบุญเนาะ
ไป
ล่ำลาพี่ลาน้องก่อน
สบายดีพี่น้องเอ้ย
โดยสำบายดีพี่น้องเอ้ย
ไป